กองบังคับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดชลบุรี ปฏิบัติการฟ้าสางจังหวัดชลบุรี นำกำลังกว่า 50 นาย บุกจู่โจมตรวจค้นแบบสายฟ้าแลบ 20 เป้าหมาย จับ2แก๊งเครือข่ายเจ้าแม่ชุกคนดังอำเภอบ้านบึง รับจำนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์เถื่อนฝ่า 50 คัน จับแก๊งค้างยาเสพติดและยึดอาวุธปืนอีกจำนวนหลายราย เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา พลตำรวจตรีนันทวุฒิสุวรรณละออง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 รักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ได้รับการร้องเรียนให้ปราบปรามมาเฟียเงินกู้นอกระบบ ยาเสพติดและอาวุธปืนเถื่อน จึงได้สั่งการให้พันตำรวจเอกสารติกรเกษม ผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนำกำลังไปปราบปรามกลุ่มเงินกู้นอกระบบที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราฝากที่กฎหมายกำหนดและสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกหนี้ตลอดจนกลุ่มบุคคลผู้มีอาวุธปืนและเกี่ยวพันกับยาเสพติดโดยให้ดำเนินการสืบสวนหาเครือข่ายผู้กระทำความผิดดังกล่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย เป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 คนใหม่ นำกำลังกว่า 50 นายกระจายตรวจค้น 20 เป้าหมายใน 10 อำเภอทั่วจังหวัดชลบุรี ปิดล้อมตรวจค้นแก๊งรับจำนำรถจำนวน 2 แก๊งนำหมายค้นศาลจังหวัดชลบุรีเข้าตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 165/228 หมู่ 4 ตำบลหนองชาก อำเภอบ้านบึง และโกดังไม่มีผู้อาศัยอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลหนองอีรุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ตรวจยึดรถยนต์จำนวน 38 คัน รถจักรยานยนต์ 16 คัน จับกุมนางสาวชุลีกร หรือฉายาเจมแหม่ม อายุ 49 ปี โดยกล่าวหาว่าประกอบกิจการสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาตให้กู้ยืมเงินโดยคิดดอกเบี้ยแพงเกินกว่ากฎหมายกำหนดและจัดตั้งโรงรับจำนำโดยไม่ได้รับอนุญาตนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากนั้นเข้าจับกุมนายธนัชชนหรือเกม อายุ 27 ปีโดยขออนุมัติหมายค้นศาลจังหวัดพัทยาเข้าตรวจค้นบ้านพักเลขที่ 133 หมู่ 9 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง และบริษัทนเรศหินอ่อน เลขที่ 66/5 หมู่ 4 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง และตรวจยึดรถยนต์จำนวน 2 คัน ปืนแบงค์หรือปืนบีบีกันจำนวน 1 กระบอก พร้อมซองกระสุนปืนจำนวน 2 อัน และลูกกระสุนปืนจำนวน 5 นัด โดยกล่าวหาว่าประกอบกิจการสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาต และให้กู้ยืมเงินโดยคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด นำส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในส่วนของเจ้าของทรัพย์ ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ตรวจยึดมานั้น จะมีการเรียกเจ้าของรถเข้ามาให้การถึงความจูงใจในการจำนำหากพบว่ามีเหตุที่เข้าข่ายในการกระทำความผิดด้วย ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ซึ่งทางกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ขอฝากเตือนภัยถึงประชาชน อย่าหลงเชื่อในการกู้เงินจากแหล่งเงินกู้นอกระบบ ซึ่งไม่มีความน่าเชื่อถือ และไม่ได้รับอนุญาต รวมทั้งยังเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด News24 อำนาจ ลลิลวันภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน